สวัสดีค่ะ ใครผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่บังเอิญนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่เก้านะคะ มาดูกันว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ อยากบอกอะไรคุณคะวันนี้ วันพฤหัสที่เก้านี้นะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยชี้แนะแนวทางด้วยเถิด ว้าว ใจเย็นนะคะ ตกออกมาหลายใบเลยนะคะ เอาใหม่นะ มาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ ขอพลังงานห้าใบนะคะ เช้าวันพฤหัสที่เก้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคะ Knight of Swords สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางคุณนะคะ คุณมีความคิดที่จะออกเดินทางหรือทำสิ่งใด สามถ้วย เกี่ยวกับเพื่อน คุณจะได้พบเจอนำทางคุณไปเจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอเพื่อนร่วมทางที่ดี สองเหรียญ คุณมีการปรับสมดุลปรับ balance นะคะ หกเหรียญ สิ่งที่คุณทำลงไป คุณจะได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ มันเป็นเวลาของคุณแล้ว จะมีคนมองเห็นคุณค่าของคุณนะคะ The Emperor ว้าว เป็นหัวหน้างานเจ้าของกิจการนะคะ คุณจะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ โอ้ เลิศมาก ว้าว ปิดท้ายด้วยไพ่สิบเหรียญนะคะ ความสุขความสมบูรณ์ความมั่งคั่งจัดเต็มเลยนะคะ ว้าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกคุณว่า คุณจะได้พบความสุขนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ